ในอนาคตอาจเกิดภาวะขาดแคลนอาหารและน้ำ และภัยพิบัติต่อสัตว์ป่า ระดับน้ำทะเลอาจสูงขึ้นระหว่าง 7-23 นิ้ว ซึ่งระดับน้ำทะเลสูงขึ้นเพียง 4 นิ้ว ก็จะเข้าท่วมเกาะและพื้นที่จำนวนมากในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ผู้คนนับร้อยล้านที่อยู่ในระดับความสูงไม่เกิน 1 ฟุต เหนือระดับน้ำทะเล อาจจะต้องย้ายถิ่นโดยเฉพาะในรัฐฟลอริดาและลุยเซียนาของประเทศสหรัฐอเมริกา รวมทั้งกรุงเทพมหานครของประเทศไทยด้วยเช่นกัน ธารน้ำแข็งละลายอย่างต่อเนื่อง ทำให้ระดับน้ำทะเลสูงขึ้น อาจส่งผลต่อการขาดแคลนน้ำจืดได้ พายุที่รุนแรง ภาวะแห้งแล้ง คลื่นความร้อน ไฟป่า และภัยธรรมชาติต่างๆ จะเกิดขึ้นบ่อยขึ้น จนกลายเป็นเรื่องปกติ